สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจนนิสสันอุบลอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเจนจะพาลูกค้ามาชมนะคะ รุ่น 4 ประตู Calibre E นะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่อง 2003 นะคะเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ 163 แรงม้านะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเจนแจ้งนะคะราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมว่า Calibre E เนี่ยสเปคเนี่ยแตกต่างกับรุ่นเก่ายังไงนะคะ และเขาให้อะไรมาบ้างกับรถคันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟแบบ Signature Light มาพร้อมไฟ LED ทั้ง 4 หลอดนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ LED ทั้ง 4 หลอดนะคะ ตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าไม่มีไฟตัดหมอก แต่กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้อง Around View Monitor นั่นคือกล้องรอบทิศทางนั่นเองนะคะ จะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัว นั่นคือกล้องด้านมุมกระจกซ้ายขวาด้านหลังฝากระโปรงท้ายและใต้โลโก้นะคะ ของนิสสันนั่นเองนะคะ กุญแจนะคะเป็นแบบ immobilizer นะคะ ป้องกันสัญญาณการโจรกรรมในตัวนะคะ ลูกค้ากด 1 ครั้งนะคะ มีไฟ Signature Light ทำงานควบคู่นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งคือการล็อกนะคะ กดดัง 2 ครั้งติดๆนั่นคือเปิดรถนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะออปชันภายในในส่วน ของรุ่นนี้นะคะ Calibre E มีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกระจกนะคะ หูช้างนะคะ หรือกระจกมองข้าง ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ LED นะคะ ตัวนี้เป็นไฟแบบ LED เป็นมุมแมลงนะคะ กล้องนะคะก็คือจะมีให้นะคะ มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เปิดปิดประตูอัตโนมัตินะคะ ก็คือสามารถใช้ในส่วนของกุญแจ immobilizer นะคะได้เลยนะคะ แผงประตูนะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับสีดำตัดนะคะ ในส่วนของโครเมียมนะคะ เบาะรุ่นนี้เดี๋ยวเจนขออนุญาตแจ้งนะคะ เบาะรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ สี two-tone นะคะ ตะเข็บเทานะคะ ตรงนี้ ปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะคะ ลูกค้าปรับขึ้นลงสูงต่ำได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เป็นแบบ3ก้านนะคะ ยกสูงต่ำนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าจะมีคุณลูกค้า 2 จุดนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้อยู่ในมัลติมีเดียครบนะคะ พร้อมทั้ง cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติ และบลูทูธ hands-free ไร้สายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถนะคะ ว่าออปชันที่เขาจัดมาให้สำหรับ Calibre รุ่นนี้ 849,000 มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าปัดนะคะ รุ่นนี้หน้าปัดก็จะเป็น TFT ขนาด 5 นิ้วนะคะ TFT ขนาด 5 นิ้วนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันนะคะ ระบบความปลอดภัยที่คุณลูกค้า ได้นะคะ เดี๋ยวเจนพาชม นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าให้คุณลูกค้าก่อน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าปัดนะคะ เรือนไมล์ที่ ทางนิสสันจัดให้เป็น TFT ขนาด 5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเจนจะขออนุญาตตั้งเป็นภาษาไทยนะคะ รูปไอคอนเมื่อสักครู่ที่ลูกค้าเห็น ตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนน้ำมันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตตั้งเป็นภาษาไทยให้คุณลูกค้าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ก็ตัวนี้มาเลือกหมวดภาษาไทยนะคะ ปั๊บนะคะ ตรงนี้ก็ เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะ หน้าจอกลางนะคะ คือจะมีในส่วนการตั้งค่าความเร็วอัตราถัวเฉลี่ยนะคะ ของคุณลูกค้านะคะ ตรงนี้สามารถรีเซ็ตได้นะคะ ระยะการเดินทางหรือ จะเป็นการใช้โหมดนะคะ เปิดประตูหรือเปิดลืมปิดสวิตช์ต่างๆ ก็จะโชว์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไอคอนหลักนะคะ ระบบช่วยผู้ขับขี่นะคะ รุ่น Calibre E จะมีระบบช่วยจอดให้นะคะ มีระบบช่วยจอดให้ มีระบบ VDC ควบคุมการทรงตัวให้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของจอ จอจะเป็นจอขนาด 8 นิ้วทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ตรงนี้ เชื่อมต่อง่ายๆนะคะสำหรับนิสสันนะคะ คือ การเชื่อมต่อสามารถใช้บลูทูธได้เลย หรือจะเป็นการเลือกที่ Media นะคะ ก็คือให้มาเลือกคำว่าเพิ่มบลูทูธเสร็จแล้วคือเราค่อยไปจับนะคะคำว่า Media Audio ตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้ เช่นถ้าคุณลูกค้าต้องการเชื่อมต่อ เราก็มาเลือกว่าเราจะเชื่อมต่อแบบไหนนะคะ ในหน้าจอนะคะ ก็จะมีการเลือกเชื่อมต่อทั้งหมดนะคะ FM USB Bluetooth นะคะ ถ้าเลือก Bluetooth ก็คือค่อยมาเลือกปีกย่อยนะคะ ลูกค้าเลือกปีกย่อยนะคะ ตรงนี้การทำงานไม่ยากค่ะ ส่วนแอร์นะคะ จะเป็นปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะคะสำหรับผู้โดยสารจะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ และกล้อง Around View Monitor นะคะ ตัวสัญลักษณ์สีแดงที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์กันชนท้ายนะคะ ทั้ง 4 จุด นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นมุมด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพจอปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ พร้อมตรวจจับนะคะ วัตถุเคลื่อนไหว MOD รอบคันนั่นเอง เกียร์ manual 6 speed นะคะ manual 6 speed นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจกมองหลัง กระจกมองหลังนะคะ เป็นกระจกตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้จะมีให้เลยนะคะ Calibre E ก็ออปชั่นมาเต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน แต่พิเศษกว่านั้น รุ่นนี้จะมีพนักพิงแขนให้คุณลูกค้า นะคะ ตรงนี้พร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะ มีแอร์ช่องหลังให้พร้อมจุดชาร์จ Type C นะคะ เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวเจนลืมแจ้งค่ะโทษค่ะ รุ่นนี้หน้ายางจะเป็นขอบ 17 นิ้วนะคะ ยี่ห้อ Bridgestone นะคะ หน้ายางจะเป็นขอบ 17 ที่ 25565 R17 นะคะ ตัวนี้ 25565 R17 นะคะ กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ทั้ง 4 จุดนะคะ ตัวนี้ก็นิสสันก็คือดีไซน์เปลี่ยนกันชนท้ายแบบใหม่ให้นะคะ รวมไปถึงสปอยเลอร์และระบบในส่วนของ ฝาท้ายนะคะ ลูกค้าถ้าว่างก็เข้ามาชมได้นะคะสำหรับฝาท้ายนี่คือจะมีระบบช่วยผ่อนแรงเบาลูกค้าในขนาดขนของขึ้นของนะคะ แต่รับน้ำหนักได้ 500 กิโลกรัมเช่นเคยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเจนทำให้ดูกว้างๆนะคะเดี๋ยวเจนแจ้งแคมเปญโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้ ที่ลูกค้ากำลังมองหารถอยู่นะคะ รุ่น Calibre E นะคะ เราจัดแคมเปญโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าคือ รับรถใช้เงิน 29,900 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ รับรถใช้เงินที่ 29,900 บาทเท่านั้นผ่อนประมาณ 12,000นะคะ ผ่อนประมาณ 12,000 เอกสารชัดเจนซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำประกัน หรือคุณลูกค้าเลือกรับแคมเปญดอกเบี้ยสุดพิเศษได้เลยนะคะ ติดเครดิต เคยค้ำประกันเคยกู้นะคะ ไม่ผ่านลองทักเข้ามา